สวัสดีพี่น้อง
พี่อายเป็นเงินสองแสนปลาย
สวัสดีเบิร์ดสมองสุบอนเบิร์ดสุขุสุคน
พี่อายมึงน่าสิได้เงินสองแสนปลายไปเล่นนะพอดีนะ
พบพ่อกับซองเอิญคือเก่าพี่น้อง เท้าแม่กับน้องโพซีปีนหมกพริกขัวไว้เตรียมมืองานพี่น้องเอ้ยยังอีกสี่มื้อมื้อที่สี่กับแม่นพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
ขอหน้าบ่ได้บ่
ขอนอน
สี่มือที่สี่ละ บ่มาเป็นหยัง
หมดจอมาขวดน้ำกันเลยพี่น้อง
สีนอนบ่ได้ สีมาขอนอนขอแน่นสีสั่ง
นั่งไป นั่งไปเต้นเออ
นางไปเซิร์นพี่น้องเมื่อคืนนี่นางเมาพี่น้องนางเหยียบตีนเขาเขาสิเมียนนางเมื่อคืนนี่
ห่อนหนาห่อนหลังอยู่
มาห้องเจ้มึงเงิน
เกมมากะตีเข้าไป
นี่ผดแล้วนี่
ไปนั่นแหละ
ใจห่อนนี่เลยนี่
กูกู กูสิไปเจ ตอนแรงกูสิไปหาเจก่อน
ลงหาเจซี
ลงหาอีซีก่อนเจซีก่อน
จีพลาได้จ้ะ
บอกแล้ว กูแต่งหน้าให้คือเจพลละกับเจ เจเอ็น อัมมาลา ล้างขัวพี่น้องเอ้ยสมัครคักแค่ โอ้ยไก่เขาไปกินเบิดเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง ไฟแห้งเลยเลย อายมันลงหดคอออกหอนว่า โอ้ยแม่ใหญ่บ่นะแม่ สิได้ใหญ่เลยพี่น้องลมมันอู่อยู่บนเก่านี่นะ <coughs> ย่อออกนอก เห็นบอกลมมันไปแล้วมันอู่ลมมาคืนคือเก่า อืมพี่น้อง <coughs> ไม่อันไหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยลมอูดบนเก่านะมันบอกยังว่าเปลี่ยนนี่ว่า โอ้ยพี่น้องบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย เอา อันนี้ตัวปิดแล้วพี่น้อง อันนี้ที่ครัวแล้วตากแดดไว้มันจะตำง่ายพี่น้องจ๋า <coughs> แต่ว่าปิดบ่ทันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเปิด
อ้าว ทางนี้ปิดต่อพี่น้องเอาคือปิดไว้บ่ซองนี่นะ สิขัวบ่นี่นะ
บุขวเบิดกับปิดเนี่ยใส่หันจำนั่นจำนี่มันก็ง่ายแล้วปิดเนี่ยปิดเสีย
อืมขี้มูกจนไหล
สบายดีพี่น้อง <coughs> เตรียมหมกอีแล้ว
นี่เสียบดักอยู่เนาะ
ขี้มูกไหล
ตอนนี้นายจะบ้าละ
อยากล่าอีกเลย <laughs>
สิบเมื่อเรา
เอา
ขอโทษขออภัย
มีแต่ผู้อยากล่า
บ่ทันได้ขัวซ้ำกินนะ
มันอู้มันอู้มัน ลมมันลงไปแล้วมันอู้ใส่กระแพงแล้วมันลบคืนมาหาเพิ่นคือเก่า บอกให้ย่อมาพี่ก็บ่ย่อ
บ่ทันได้ขัวซ้ำ <coughs> สมัครก่อนหรอก
ตั้งต่ำพี่น้องเอ้ยอัดปางอัดดัง ขัวแล้วแล้วต่ำ ตากแดดไว้น้อยหนึงแล้วก็ต่ำพี่น้องเอ้ย น่ะเช็ด
มันล่มใบทั้งคุณ
อุกเดียวนี่ก็บ่เบิด โอเค
อืมสะอาดนะ
ขัวไปนำตำไปนำ
แค่เขาขวนะ
ตำหอนมัน
ครัวเขาครัวเพราะครัวย่ามแดด
ซีเอาไม่เอาอันสาง่ายนี่ตามตัวนี้เนาะ แล้วมันกระสะ
มันสั่นนะมันเบา
มึงเอาเสียงหูไปยังแก
มันเบา เอาไม่ยุ่งขาเลยนะ
เอามาดูตัวแนวพัดนะ
ตี
เดี๋ยวสะตัวนี้
ให้ซีที่สาดชุง
นั่นเอาสากตัวสูงนะมาติ
เออนี่นะไอซี
แท้กับมันน่ะถือมา
อืมเดี๋ยวมาตำในสั่งเนาะ
สากห่อพูดนะคะ ต่ำได้อีกได้ขนาดก็ต่ำอีกนะแม่
สี พี่
โอ้ยมันสิออกอะไร
ไอแคท
มันบ่ออก
ออกแล้วมันตายตัน
ตอกอันนั้นเล็กกับปูใช่บ่
มันน้อยมันแห้งบ่ทน อืม
ฮะ
บ่ตอกมันก็บอกมันตาย
ตอกตอกตอก
ตอกหรือบ่ตอก
ตอก
ตอกบ่เห็นบ่เด่นนะรอบนะ ตอกเล็กแต่ผูมันสิไปออกได้หัวหน้า เด้นะรอบตอกนี่แม่ เออบริตอกเนาะ
สีนี่
หกสิลู
เออเป็นแต่หกสิเตะซื้อ
เสียแต่มันบ่ใหญ่สิเอ้ย
เออไปเปิดเออได้แล้วจะไปเปิดน้ำ ที่ไปจอดสาก
เป็นตาสิลูแต่อีแคท ตึกตึก
เอ่อมันซื้อเงินแห้งอะไรจะแคท
ที่จอดสากนั่นอยู่ที่นะบอก
แค ท
ตาดอกบุญเป็นโคคานะ
ลูกตั้มหน้าไอ้สี แค่กดตัวสีหนังตั้ม ตัวกะก่อยตั้มเป็นบาเป็นบา เรียกเลยเอาฮอนหูดังบ่ได้เดือน
จนได้ยืนใส่พี่น้องเอ้ย สากมันสูง
น้อยโพด ตามเสียงที่ใหญ่มันมีบ่เนาะ มาตากแดดไว้ ประตูมาพริกนะ ขัวมาพริกบ่ยังไง
บ่อยากใหม่เลยนี่
มันบ่ละแอก ไปเสียบน้ำเปิดน้ำมาให้อีแม่อีแม่เปิดน้ำใส่ให้ค่ะว่า
บ่พอสองเสียดอกเนี่ย อันนี้ต่ำ
ลูก มักพริกอันนั้นมันเผ็ดเด้มักพริกมันแดง หมากแดงๆนั่นนี่นะมันเผ็ด ต้องใส่มุมไก่ถึงจะเห็นเบิดเพราะมันยืนต่ำ
แต่มันยังจะดีอยู่
เนี่ยเป็นซ่องหมาเขาเล่น
อืมยิงเป้า
ยังอยู่ฝั่ง
เนี่ย
อืม เผ็ดแน่นอนเลย บ่ต้องห่วง
นั่นเด็กสากอันหนึ่งยังอยู่โคกนะ
โอ้ยมาตำบักพริกนี่
คุมมาคุมงานคือ
ทำงานซื่อๆ
พาเมื่อแล้วสะ
เอา
ว่าถือได้สิ
น้องภาษีไหลน้องแคทฟ้าเมื่อด้วย
สียังคือว่าถือแค่ไปซื้อน้ำเย็นๆมาสุกินดอก
ทางว่าคือบอก
มีเงินอยู่ห้าบาท
อุ้ย ลูกยังนอนหาบาท
ดีโดหันได้เฮ้ยดีโดถูไอ้หั่นน่ะ เอ้า
บ่เชื่อ
ทุกกระหนังทางเนื้อที่นี่ที่ เออลงไปอู่ไปทางเนื้อละ
บ่า
ได้กินอยู่บ่
โอ้ลง
บ่อิ่มนะหาบาทนะ
โดดคนละบาทสองบาทจุดจีจุดจี
เนี่ยนะห้ามบ่กินนะจ๊ะ
พอนี่พอนี่พอนี่ มันเฮีย
เนี่ยนะห้ามบ่กินเนาะ
ขณะนี้ก็เห็นโคกแตกเลยโชย
แม่ยาโคกแตก
ไปตาม ไปตามห้องยาโคกแตกพี่น้องไปเสี่ยงนี้
พากันเอาไปเชื่องเมียเนาะเมื่อแล้วเราถามหา
แม่คนนี้ ต่ำเป็นโคกแตก กิโลกิโลต่ำอยู่ในเนาะ
อ่า
เหียสะ
เก็บเขาคือเก่า
มันสะอาดอยู่ดอกพี่น้องป้าสะอาดดีบ่ได้มีฝุ่น
ต้องจะตำในได้โยกหนาโยกลัง
ตามปกปกลงมาเรียวนะ
เตะ
สีพอสีสีพอแตกไรกับบ่แซ่ คือบดอันนั้น
ป้ากระปุกหนึ่งง่ายเลยบอก คือบอกจะสิบกระปุกนี่
เกลือกระใส่บ่เบิดดอก เผ็ดกระเผ็ด
เล็บจาม
แล้วก็ได้ซองโคก
มันเป็นจังแน่อ่า
โอ้ย เอาหอดดังเด้
เสียตังค์นะ
เฮ้ย ปิวลงมาทางนี้ อะไร
แรม
<laughs> ห้องอีนี่นะเพื่อตามแล้วนะเบิร์ด
แรม แรมเอ้ยกระสอบตัวนั้นไปตักเขามาให้แม่ เต็มถ้วยมา ไอ้ขวดตั้งที่น้อยขาเขา เอาตังอยู่ห้องน้ำออกมาให้ป้าก่อนลูก
ตั้งนะจ๊ะ
อยู่ห้องน้ำ
ขัวเข้าขัวพี่น้องขัวมาพริกแล้วนะ
ตามเจอน้อยตัวนี้ ตกตัวนี้
เจ้าจะขัวลายไหมแม่มันตามนั่นแหละ
พ่อแล้วนี่
ลองมือเลยเด้อบัด
ขัวเข้าขัว
ทำมาทูบ
ขัวเข้าขัวขัวมาพริกพี่น้องเลย งานก็ใกล้เข้ามาเลย
อ้าฮะมันคืนนะ
แม่จะเข้าไปเอาอะไรตังในห้องน้ำนะ
ว่างตามไปตามมาพวกแตกเรื่องคือเรื่องคือว่ามันล้างเพื่อซานะพวกในน้อยแตกเวิร์ดตามมาเดียจ้าเลย
นาน
มันเขาเล่นแข่งข้างเวิร์ดเอาพวกเนี้ยพ่อมา
ก็นั่งขัวเขาขัวพี่น้องเลย
พวกเนี้ยพ่อมันใหญ่ชุดหัวแตก
ทางหน้าต่ำขัวแล้วแล้วมาพริกเฮาก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ผิดพลาดหยังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย